เห็นปูไหม โอเค ได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ลูกค้าสอบถามมาทางไลน์กลุ่ม แล้วก็ ถามกันหลายคนนะคะ ซึ่ง เขาก็อยากจะเห็นงานจริงว่าเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เนี่ย ขายาว skinny นะคะ ขายาว skinny ของผู้หญิง เป้าตรงนี้จะย่น ซึ่งจริงๆมันก็มองไม่ค่อยออกหรอกนะคะ แต่ปูก็แยกให้นะปูก็แยกให้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยปูขายลูกค้าหน้าร้านมาเนี่ยเยอะมากแล้วนะคะ บางคนเอา 10 มัด 5 มัด บางคนมีเท่าไหร่เอาหมดเลยนะคะ คือเน้นไปขายแบบถูกๆนะ รายการนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะมาใส่ตัวอย่างให้พี่ดูนะคะ ใส่หุ่นให้พี่ดูเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ย่นนะ เพราะว่าปูถามลูกค้าที่เขามาซื้อเป็นประจำอะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปูจะใส่หุ่นให้ดู ตัวนี้ได้ไหม ใหญ่ไปไหม ตัวนั้นนะ ตัวเมื่อกี้ก็ได้ เดี๋ยวปูจะใส่หุ่นให้ดูนะคะว่าเนี่ยเหมือนอย่างเนี้ยค่ะ คือ มันย่นตรงเป้าพี่เห็นไหม เห็นไหม มันย่นตรงเป้าตรงนี้นะคะ ซึ่งปูก็แยกออกให้นะคะ แยกออกให้แล้วก็มาทำมัดขายในราคาที่ถูกมากๆนะคะ ลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้านเป็นประจำนะคะ ปูถามว่า พี่เอาไปเนี่ยเป็นไงบ้างขายได้ไหม เขาบอกว่าขายดี เพราะว่าเวลาที่เราใส่หุ่นน่ะ มันมองไม่เห็นนะว่าตรงเป้ามันย่น ปูก็เลยเนาะจริงอะไรเงี้ย ก็เลยว่าเดี๋ยวมาลองลงรีวิว แล้วก็ใส่หุ่นให้ดูว่าเวลาเราใส่หุ่นจริงๆ มันก็มองไม่เห็นนะคะ ว่าเป้ามันย่นเนาะ <coughs> พี่เขาก็เอาไปขายในราคาที่ไม่แพงนะคะ ราคาที่ไม่แพง เห็นไหมคะ เมื่อกี้เรามองว่ามันเห็นว่าเป้าย่นใช่ไหมตอนนี้เห็นไหม เห็นไหมคะ ซึ่งเวลาเราใส่อะตรงเนี้ยมันจะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ เห็นชัดไหม โอเคนะคะ งานตัวนี้นะในมัดเนี่ยจะคละทั้งผ้าเกาหลี ผ้าญี่ปุ่น ผ้ายุโรปนะคะ คละปนกันเลยในมัดไซส์ต่างๆ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 26 ไปจนถึงใหญ่สุดของงานนั้นๆนะคะ อาจจะเต็มที่ 34 เต็มที่ 36 ก็แล้วแต่บางมัดนะคะ มีทั้งแบบขาดแบบไม่ขาดคละปนกัน อย่างเหมือนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นงานเกาหลี เอวสูงนะคะ ก็คละปนกันในแต่ละมัดนะคะ 1 มัดมี 20 ตัวค่ะพี่ 1 มัดมี 20 ตัวนะคะ 1 มัดมี 20 ตัว รายการนี้นะคะ มัดละ 350 บาท รายการนี้มัดละ 350 บาท ตกเฉลี่ยเหลือตัวละ 17 บาท 50 ตังค์เท่านั้นเองนะคะ ตกเฉลี่ยเหลือตัวละ 17 บาท 50 ตังค์เท่านั้นเอง แต่เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ ถ้าพี่ซื้อ 3 มัดนะคะ ถ้าพี่ซื้อ 3 มัดเนี่ย มันตก 1,050 บาทใช่ไหมคะพี่ซื้อ3มัดปูลดให้ไปเลยค่ะเหลือ1,000 เดียวนะคะ3มัด 1,000 3มัด 1,000 จำกันง่ายๆโอนกันไวๆนะคะ3มัดเหลือ1,000 เดียวนะคะ3มัด 1,000 ก็ตกเฉลี่ยตัวละเท่าไหร่อ่ะ17 บาทพอดีไหมไม่ถึง17 บาทเนาะก็ถูกลงไปอีกนะคะซื้อมัดเดียว350ซื้อ2มัด700นะคะซื้อ3มัดปูลดให้เหลือ 1,000 นะคะ ตรงนี้นะคะสินค้ายังมีอีกนะยังมีอีกคือพอดีเราทำมัดเรียบร้อยแล้วนะคะยิงป้ายให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำมัดก็เลยมาขอลงรีวิวให้ดูก่อนนะคะลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมากนะคะโอเคเห็นตัวอย่างกันแล้วนะคะว่างานเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวให้โชว์อีกนิดนึง ยิงป้ายให้ทุกตัวนะคะพี่ยิงป้ายให้ทุกตัวพี่จะได้เอาไปเขียนไซส์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นงานเกาหลีนะคะเอวประมาณ26 28ตัวนี้ก็เป็นงานเกาหลีนะคะสไตล์เกาหลีเห็นไหมซึ่งบางตัวมันมองแทบไม่เห็นเลยเนี่ยเวลาใส่หุ่นก็มองไม่เห็นนะคะว่าเป็นงานเกาหลี แบบเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เวลาใส่หุ่นมันก็มองไม่เห็นนะว่ามันเป็นแบบเป้าย่นอะไรอย่างงี้นะคะลูกค้ามาหน้าร้านนะคะ กี่ตัวเอาหมดเลยนะบางตัวที่ยับอยู่นี่พี่ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าปูเพิ่งเปิดกระสอบนะปูเพิ่งเปิดกระสอบเสร็จก็รีบเคลียร์ทำมัดให้เลยนะคะรีบเคลียร์ทำมัดให้เลยก่อนที่เราจะมัดเชือกนะคะก่อนที่เราจะขายหน้าร้านโอเคค่ะ สั่งสินค้าทักแชทได้เลยนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวปูลงไว้ให้นะคะ รายการนี้ขายดีค่ะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเอาไปขายแบบ2 ตัวร้อยก็ขายได้นะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวปูไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ